โรลออนหลบไปเทรนด์ใหม่ต้องครีมทารักแร้นะ รู้กันหรือยัง อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ควรมองข้ามเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟในช่วง Marketing Review หากจะพูดถึงปัญหารักแร้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักแร้ดำตุ่มหนังไก่ ทั้งแว็กทั้งถอนนะคะทำยังไงก็ไม่เรียบเนียนไม่หายดำไม่หายคล้ำสักที เป็นปัญหาที่ผู้หญิงต้องประสบพบเจอกันทุกคนเลยล่ะค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่เคลมว่าสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้มาอย่างยาวนานนะคะ นั่นก็คือโรลออนพูดกันตรงๆ ตัวกิฟเองก็ใช้โรลออนนะคะ แบรนด์ไหนที่บอกว่าใช้แล้วรักแร้ขาวใช้แล้วไม่เป็นตุ่มหนังไก่อะเอาจริงๆนะ มันก็ยังมีอยู่รักแร้ก็ยังดำอยู่ มีใครรู้สึกหรือเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะกิฟเชื่อนะคะว่าหลายคนนะคะก็จะพบว่าเมื่อเราใช้โรลออนไปนานๆอะความคล้ำใต้วงแขนอะก็กลับเพิ่มขึ้น บางผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกเหนียวเหนอะหนะทำให้รู้สึกไม่สบายวงแขน เผลอๆอาจเกิดคราบเหลืองติดบริเวณเสื้ออีก ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถช่วยแก้ปัญหารักแร้ดำรักแร้คล้ำได้ เช่น การยิงเลเซอร์ แต่เอาจริงๆนะ ก็ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงเลยแหละทำให้หลายๆ คนมองหาทางเลือกอื่นที่จะทำให้รักแร้ขาวเนียนขึ้นในราคาที่เราเอื้อมถึงค่ะ ก็เลยทำให้มีเทรนด์ใหม่ขึ้นมานะคะ ที่จะช่วยระงับกลิ่นกายด้วย แล้วก็ทำให้วงแขนไม่ดำคล้ำแล้วก็ช่วยบำรุงไปในตัวด้วย พร้อมใส่สารสกัดต่างๆนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มให้วงแขนของเรากระจ่างใสเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังพัฒนาสูตรให้ไม่เหนียวเหนอะหนะทำให้รู้สึกสบายใต้วงแขนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่กิฟกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือครีมทารักแร้นั่นเอง เป็นเทรนด์ผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะ บอกเลยว่าเทรนด์นี้จะเข้ามาเปลี่ยนวงการสินค้าเฉพาะจุดค่ะ และหากเจ้าของแบรนด์ท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจอยากจะผลิตสินค้าครีมทารักแร้ตัวนี้ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าคิดไม่ผิดจริง ๆ ค่ะ และสำหรับ Cosmania เองนะคะ เราก็มีครีมทารักแร้สูตรใหม่มาแนะนำด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ มีชื่อว่า Anderarm Whitening Cream เป็นครีม Whitening บำรุงผิวใต้วงแขนอุดมไปด้วยสารสกัดนานาชนิดเลยล่ะค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของสูตรนี้เลยนะคะ ก็คือลดเหงื่อลดกลิ่นกาย ลดกลิ่นอับ แล้วก็ลดตุ่มหนังไก่ค่ะ แถมยังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่คล้ำเสียนะคะทำให้ใต้วงแขนอะขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นแล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยค่ะ ในสูตรนี้น้อง R&D อะค่ะ ใส่สารสกัดเข้าไปเกือบ 10 ชนิดเลยล่ะ โอ้โห เยอะมาก ใส่อะไรเยอะแยะขนาดนี้ โรงงานอื่นเขาให้เยอะขนาดนี้ไหม แอบกระซิบนิดนึงนะว่า active แต่ละตัวจึ้งๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูสารสกัดกันนะคะฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันก่อนนะคะ หากกดเรียบร้อยแล้วเราไปดูกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือสารสกัดที่ได้จากรากและใบของพืชที่มีชื่อว่าคลอมเฟเขาจะช่วยลดการอักเสบลดรอยแดงรอยดำให้ดูจางลงนะคะบรรเทาอาการระคายเคืองของผิวที่เกิดจากการแพ้ได้ แล้วก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกไป ช่วยทำให้เซลล์หนังกำพร้าอ่อนนุ่มขึ้นแล้วก็คลายตัว จึงกระตุ้นกระบวนการให้ผิวหลุดลอกออกไปได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้เซลล์ผิวใหม่ได้รับสารอาหารและการบำรุงได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้นะคะจะเป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยนมากเลยค่ะ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายค่ะ ตัวที่2นะคะก็คือไนอะซินาไมด์หรือที่หลายๆคนรู้จักกันดีในนามวิตามิน B3 ค่ะ วิตามิน B3 นะคะเขาเป็นวิตามินที่มีประโยชน์ต่อผิวมากๆเลย โดยมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนและเพิ่มระดับเซรามายในผิวทำให้ผิวอะค่ะดูกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยดำรอยแดงค่ะ สารสกัดตัวที่3นะคะก็คือสารสกัดจากลูกพลับญี่ปุ่น ในสารสกัดจากลูกพลับนั้นนะคะ จะไปดักจับแล้วก็ทำลายพันธะของกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยล่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งแบคทีเรียมีความปลอดภัยสูง และยังได้รับการระบุให้จัดเป็นส่วนผสมเวชสำอางมาตรฐานญี่ปุ่นด้วยค่ะ ตัวที่4นะคะ ตัวนี้คือสารระงับเหงื่อแล้วก็ลดกลิ่นกาย จะช่วยลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่อาจก่อให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ ตัวที่ 5 ก็คือ lactic acid นะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ให้หลุดลอกออกอย่างอ่อนโยน ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มอีกทั้งยังช่วยคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวทำให้ผิวไม่แห้งอีกด้วยค่ะ และตัวที่ 6 นะคะ ตัวนี้เป็นสารที่ได้จากกระบวนการหมักทางชีวภาพของพืช เป็นสารที่ช่วยระงับความเจ็บแสบแล้วก็ความปวดร้อนค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบแว็กขนนะคะ หรือว่าชอบถอนนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้ดีเลยค่ะ ตัวที่ 7 นะคะก็คือโปรวิตามิน B5 ค่ะ เป็นสารที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังได้นะคะ ช่วยเป็นเกราะให้กับผิว ป้องกันการสูญเสียความชื้น โดยจะให้ความชุ่มชื้น ให้ความนุ่มแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวของเราค่ะ แถมยังช่วยบรรเทาอาการคัน อาการแพ้แล้วก็ลดรอยแดงรอยดำนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของผิวได้ด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือวิตามิน E วิตามิน E ตัวนี้นะคะ ช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวปกป้องการเกิดริ้วรอย แล้วก็ชะลอการเสื่อมของผิวหนังค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสารสกัดหรือสารออกฤทธิ์ที่ R&D ของเราอะค่ะ ใส่เข้าไปในสูตรครีมรักแร้สูตรนี้ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะทดลองใช้ครีมทารักแร้ก่อน อยากจะรู้ว่าเฮ้ยดีจริงหรือเปล่า โม้หรือเปล่า บอก บอกเลยนะคะว่าสูตรเนี้ยทุกคนที่ได้ลองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเฮ้ยมันดี รักแร้รู้สึกเรียบเนียนขึ้น ขาวขึ้น แล้วก็ตุ่มหนังไก่ลดลงด้วยค่ะ ที่สำคัญนะ กลิ่นไม่ออกน้องเต่าไม่เดินเพ่นพ่านเลย ของแบบเนี้ยพูดไปก็เท่านั้นค่ะ ต้องลองด้วยตัวเองนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทดลองใช้นะคะ ก็ add ไลน์ตรงนี้นะคะ เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะพูดคุยปรึกษาทำแบรนด์แบบตัวต่อตัวมาดูสินค้าจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Cosmania ค่ะ ออฟฟิศของเรานะคะอยู่ที่ตึกอมรินทร์ชั้น 5 ติดกับ BTS ชิดลมเดินทางสะดวกมากๆเลยละค่ะ ไว้กิฟจะพาไปชมออฟฟิศใหม่กันนะคะสำหรับวันนี้กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันเหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดดิ่งติ๊งๆแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้กิฟไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะ